Honda Pro Oh My Good Plus นั่นเองนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเป็นโปรโมชั่นแคมเปญของตัว City นะซึ่งมีส่วนลดสูงสุด นักเรียนนักศึกษาใช้งานจักรยานยนต์ Honda อยู่แล้ว แล้วแบบอยากอัปเกรดไปใครกำลังเล็งอยู่เป็นเจ้าของได้ง่ายมากขึ้นแน่นอน ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะฮะต้องบอกอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าเกิดใครกำลังเล็ง Honda City อยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวซีดานแฮชแบ็กหรือว่าจะเป็น eHEV หรือ Turbo นะฮะตอนนี้เขามีแคมเปญพิเศษเลยนะครับกับHonda Pro Oh My Good Plus นั่นเองนะครับครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นโปรโมชั่นแคมเปญของตัว City นะซึ่งมีส่วนลดสูงสุด 70,000 บาทเลยนะครับใครกำลังเล็งอยู่เป็นเจ้าของได้ง่ายมากขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้คือเรื่องของตัวแคมเปญส่วนลดนะเขายังมี on top นะครับเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของรายละเอียดต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้พาไปเล่ารายละเอียดให้ฟังนะแต่ก่อนจะไปเล่ารายละเอียดเรื่องของแคมเปญครั้งนี้ผมจะพาทัวร์ Honda City นะครับตัว Hatchback e:HEV RS คันนี้กันก่อนว่า 799,000 บาทเนี่ยที่มีส่วนลดนะครับอีก 50,000 บาทเนี่ยนะฮะสเปคต่างๆเป็นยังไงและตัวเทอร์โบเนี่ยสเปคต่างๆเป็นยังไงจุดเด่นนะแล้วก็ข้อสังเกตต่างๆเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปเล่าให้ฟังกันก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ Cokey P ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปทัวร์นะฮะพาชมรอบคันกันก่อนว่าเป็นยังไงป่ะลุย คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพามาดูนะฮะตัว Honda City Hatchback e:HEV ก่อนนะก็มีการทำตลาดด้วยกัน 2 รุ่นเริ่มต้นตัว SV นะครับราคาปกตินะ 729,000 บาทนะครับกับส่วนลด 50,000 บาทนะครับจะทำให้ราคาเนี่ยอยู่ที่ 679,000 บาทเท่านั้นเองนะแต่คันนี้เป็นตัว RS ราคาปกติ 799,000 บาทกับส่วนลดอีก 50,000 บาทนะครับทำให้คันนี้อยู่ที่ 749,000 บาทนะครับอันนี้แค่แคมเปญส่วนลดนะเดี๋ยวเขาจะมี on top เรื่องของดอกเบี้ยนะครับแล้วก็การเป็นเจ้าของที่มันง่ายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ถ้าเกิดใช้ Honda อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือจักรยานยนต์นะคุณได้ส่วนลดไปเลยหรือถ้าเกิดคุณมีการแนะนำจากเพื่อนมาก็ได้ส่วนลดด้วยหรือถ้าเกิดคุณเป็นน้องๆนักศึกษามีบัตรนักศึกษาบัตรนักเรียนนะครับและอายุไม่เกิน27 ปีนะได้ส่วนลดเพิ่มเติมไปด้วยเดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังกันนะครับอ่ะเรื่องราคามีส่วนลดและในตัว eHEV 50,000 บาททุกรุ่นย่อยนะครับแล้วก็เรื่องของจุดเด่นของคันนี้จริงๆอ่ะคือขุมพลังเขา109 แรงม้า 253 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100 อยู่ที่ประมาณ 9 วิต้นๆ 9.3 วินาทีแล้วก็อัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ยจาก Eco Sticker นะครับ 27.3 กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งผมไปลองขับมานะทุกรุ่นอยู่แล้ว eHEV ของ Honda ประหยัดจริงแล้วก็อัตราเร่งแรงและขับสนุกจริงทีนี้เรามาดูเรื่องของรายละเอียดนะฮะว่าคันนี้ RS เนี่ยตกแต่งเป็นยังไงกันก่อนดีกว่าเพราะว่า recap นิดนึงสำหรับคนที่อาจจะ นะฮะดูรีวิว Cokey P ไปนานแล้วนะครับมาดูกันว่าคันนี้รายละเอียดต่างๆเป็นยังไงมาเราเริ่มกันที่ดีไซน์ความเป็นตัวถังแฮชแบ็กนะครับได้เรื่องของความคล่องตัวแล้วก็ได้ความสปอร์ตเข้ามาแบบนี้กระจังหน้านะครับพร้อมโลโก้ RS แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยที่เขาเปลี่ยนมาล่าสุดเนี่ยเขาจะเปลี่ยนชิ้นตรงนี้ ให้มันมีความยื่นมากขึ้นแล้วก็ตกแต่งเป็นลายคาร์บอนนะเพราะฉะนั้น ผมว่าหน้าตาซิ่งมาแล้วได้ซิ่งมาจากโรงงานแบบนี้เลยไฟหน้าเป็นตัว LED ด้วยนะฮะแล้วก็มีตัวไฟเลี้ยวที่เป็น LED เต็มระบบเช่นเดียวกันเป็นอีกหนึ่งคันผู้ชมที่ขับสนุกนะพูดตรงๆว่าถ้าเอาเรื่องของอัตราบริโภคน้ำมันที่ดีแล้วก็ได้เรื่องความคล่องตัวแล้วก็ Honda เนี่ยเขายืนหนึ่งอยู่แล้วเรื่องของ dynamic การขับน้ำหนักพวงมาลัยอัตราทดพวงมาลัยช่วงล่างนะเป็นอีกหนึ่งคันที่เหมาะมากสำหรับคนที่อยากได้รถคันแรกหรือว่าบางคนอาจจะใช้รถมาแล้วแต่อยากได้รถที่คล่องตัวและได้ความประหยัดนะครับมาดูกันได้ นะครับคันนี้ส่วนลด 50,000 บาทอันนี้แค่เบื้องต้นนะเดี๋ยวจะมี on top อีกเยอะแยะเดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังนะว่าเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของแคมเปญนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาเป็นยังไงบ้าง RS ได้ล้อแบบนี้เลยนะครับล้อเป็นสีดำเงา นะครับ นี่ 18560 นะครับ R16 ก็ดิสเบรก4ล้อสำหรับตัว EHV เนาะช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเป็นตัว Torsion Beam สีเทาวันนี้สวยนะคือตกแต่งในสไตล์ RS คือกระจกมองข้างสีดำเงานะครับแล้วก็รถนะ Honda City เนี่ยก็จะมีความอเนกประสงค์คือนะครับถ้าเป็นตัว Hatchback เนี่ยเขาจะมีวิธีการพับเบาะที่แตกต่างนะไม่เหมือนใครแล้วได้ความอเนกประสงค์สุดๆจริงๆ ถ้าเกิดดูรีวิว Cokey P มาเนี่ยคุณจะรู้ว่าเวลาผมรีวิวตัว Honda City ที่เป็นตัว Hatchback เนี่ยผมพับเบาะให้ดูตลอดเพราะมันดีจริงอันเนี้ยคือมันใช้งานได้จริงนะครับคือเวลาพับเบาะนะ ดึงด้านบนแบบนี้ อย่างแรกแหละ เนี่ย หายากนะที่เบาะเขาจะดีไซน์กลไกมาให้มันเรียบไปแบบนี้อันนี้ในเคสที่ว่าถ้าเกิดแบบอยากวางของให้มันเรียบเท่ากันทั้งหมด นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเคสที่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการวางของแบบ สูงๆอ่ะบางทีคุณจะไปซื้อของที่เป็นแบบแนวดิ่งอ่ะพวกตู้พวกโต๊ะนะครับที่มันจะต้องใช้พื้นที่ในการวางแบบแนวตั้งนะคุณใช้รถคันนี้ขนได้พับแบบนี้เสร็จใช่ไหมดึงแผ่นรองนั่งขึ้น นี่ แล้วมันวางของสูงได้เลยเนี่ยผมนั่งให้ดูเนี่ย เห็นปะคือพื้นที่เหลือเยอะนี่คือความอเนกประสงค์ของตัวแฮชแบ็กนะครับซึ่งทั้งเทอร์โบและ eHEV เนี่ยทำแบบนี้ได้เหมือนกันทั้งหมด ผมจะรีวิวแบบนี้เสมอแล้วก็เวลาปรับผมว่าคุณผู้หญิงก็ไม่ได้ลำบากอะไรเพราะว่าตัวเบาะไม่ได้หนักกลไกเขาทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วเวลาเราจะปรับให้เบาะเนี่ยกลับมาอยู่ใน position ปกติดึงเหล็กตรงเนี้ยขึ้นมา ปล่อยเบาๆ แค่นี้เลยนะครับนี่คือความอเนกประสงค์ซึ่งคุณจะพับแค่นี้ก็ได้หรือคุณจะพับเรียบทั้งหมดก็ได้นะครับทีนี้ดูอีกหนึ่งความอเนกประสงค์ของรถสไตล์แฮชแบ็ก นะครับด้านท้ายสั้นๆแบบนี้นะฮะได้ความคล่องตัวเปิดขึ้นมา คุณดูพื้นที่วางของ นี่ ตัว City Hatchback นะครับ คือถ้าเกิดใครเป็นคนชอบขับรถชอบขนของนะจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเนี่ยนะฮะ ตอบโจทย์แน่นอนและ eHEV เนี่ยทำได้ดีนะคือผมเอาไปขับมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัว City นะหรือ Civic รุ่นพี่เขาหรือ CRV หรือ Accord นะครับขุมพลังนี้ผมค่อนข้างไว้ใจแล้วแหละเรื่องความประหยัดประหยัดทุกรุ่นเลย นะฮะนี่มีไฟส่องสว่างแล้วก็ จุดที่น่าสนใจเลยคือพื้นที่เก็บของเยอะมากนี่ตรงนี้ก็วางของได้เพิ่มเติม นะครับถ้าเป็นตัว eHEV เนี่ยจะเป็นชุดปะยางนะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเทอร์โบเนี่ยคุณจะได้ยางอะไหล่ด้วย นะครับยังคงความปลอดภัยนะครับขั้นสูงอยู่อ่ะหลักๆนี่คือตัว Honda City Hatchback e:HEV RS นะครับ 799,000 บาท อันนี้ได้ส่วนลด 50,000 บาทนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 749,000 บาทนะครับเมื่อกี้เราพาไปชมตัว Honda City Hatchback e:HEV RS กันไปแล้วใช่ไหมผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งขุมพลังที่น่าใช้มากๆนะได้เรื่องของความประหยัดได้เรื่องของความแรง แล้วก็ในตัวถังที่เป็น Hatchback เนี่ยนะครับก็ได้เรื่องของความอเนกประสงค์เพิ่มเติมเข้ามานะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ Honda City เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ขุมพลังเดียวเขามีตัวเทอร์โบด้วยนะคนที่ซื้อไปเพื่อไปแต่งขุมพลังเทอร์โบน่าจะตอบโจทย์เพราะจูนได้ง่ายมากกว่านะครับสายซิ่งชื่นชอบมาอยู่แล้วนะครับซึ่งตัว Honda City เนี่ย ถ้าเป็นขุมพลังตัวเทอร์โบนะก็จะมีทั้งตัวเลือกที่เป็นแฮชแบ็กและซีดานเหมือนกัน และที่สำคัญเลยนะตัวเทอร์โบเนี่ยส่วนลดทุกรุ่นย่อยนะรุ่นละ 70,000 บาทนะเพราะฉะนั้นเขาจะมีทั้งหมด 4 รุ่นย่อยตัว S นะครับตัว V SV และ RS นะครับโดยตัวราคาเริ่มต้นของรุ่น S เนี่ยตัวเริ่มต้นเนาะ 599,000 บาท กับส่วนลดอีก 70,000 บาทนะเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นเจ้าของ Honda City นะซื้อไปแต่งสบายๆเลย 529,000 บาทนะกับขุมพลังที่พูดตรงๆว่า เดิมๆเนี่ยไม่ต้องไปแต่งเนี่ยแรงอยู่แล้ว 173 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็เรื่องของการขับขี่นะครับช่วงล่าง feel จาก standard เนี่ยที่ผมไปลองขับมาเนี่ยคือเพียงพอในการใช้อยู่แล้วนะ และตอนนี้ของแต่งเขาเยอะมาก ล้อท่อโหลดทรงนี้ต้องมาแน่นอนนะครับ ซึ่ง เรื่องของรายละเอียดนะการดีไซน์นะก็จะมีความแตกต่างไปนะแล้วแต่เกรดแล้วแต่รุ่นย่อย แต่ถ้าเกิดเทียบกันกับตัว RS นะ eHEV กับตัว Turbo เนี่ยนะครับดีไซน์จะมีความใกล้เคียงกันมาก เพราะฉะนั้นผมว่าจุดเนี้ยน่าสนใจมากๆ และถ้าเกิดคุณอยากได้ความอเนกประสงค์ในตัวแฮชแบ็กเนี่ยเทอร์โบก็สามารถยกเบาะได้เหมือนกันเลยนะเพราะฉะนั้น แล้วแต่คุณเลือกแล้วแต่คุณชอบแล้วกัน ถ้าเกิดอยากได้แบบขับสบายๆนะครับขับเป็นแบบ feel รถไฟฟ้าได้เรื่องของ consumption ที่ 27.3 กิโลเมตรต่อลิตรอ่ะคุณก็เลือกตัว eHEV ก็ได้นะครับ ราคาท็อปสุดคือ 799 นะ ได้ส่วนลด 50,000 บาท จะมาจบอยู่ที่ 749,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเทอร์โบเนี่ยนะฮะก็จะได้เรื่องของตัวเริ่มต้นที่มีราคาแบบย่อมเยาวมากๆ 599 ได้ส่วนลด 70,000 บาท 529,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองมาดูกันได้ ถ้าเกิดอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คุณไปที่โชว์รูม Honda ใกล้บ้านท่านนะ สอบถามกับที่ปรึกษาทางด้านการขายอีกทีหนึ่งแต่เดี๋ยวหลังจากเนี้ยผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะฮะว่าแต่ละรุ่น พอได้ส่วนลดแล้วราคาเหลือเท่าไหร่ และแคมเปญเพิ่มเติมนะครับความคุ้มค่าที่จะ on top ขึ้นไปเนี่ยนะครับมีรายละเอียดยังไงบ้างปะเราไปดูรายละเอียดกัน ทีนี้ผู้ชมเรามาดูเรื่องของแคมเปญ Honda Pro Oh My Good Plus นะครับกับโปรใหม่จัดใหญ่เต็ม Max City Seed Deal กันแล้วกันนะฮะอย่างที่เล่าไปว่าไม่ว่าจะเป็น eHEV หรือ Turbo นะครับได้ส่วนลดเท่าๆกันทุกรุ่นเลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นตัว Turbo เนี่ยทั้ง 4 รุ่นย่อยเนี่ยจะได้ส่วนลด 70,000 บาทนะตัว eHEV จะได้ส่วนลดทั้ง 2 รุ่น 50,000 บาทนะครับทีนี้เรามาไล่เรียงกันดีกว่านะครับว่าแต่ละรุ่นแต่ละเกรดเนี่ยนะครับมีส่วนลดแล้วราคาเท่าไหร่บ้างนะเริ่มต้นกันที่ Honda City นะขุมพลังเทอร์โบก็จะมีการทำตลาดด้วยกันทั้งตัวซีดานและตัวแฮชแบ็กนะครับราคาเท่ากันนะเริ่มต้นเลยคือตัว City Turbo S นะครับราคาค่าตัว 599,000 บาท ส่วนลด 70,000 บาทนะครับราคาจะไปเหลืออยู่ที่ 529,000 บาท กระเถิบขึ้นมาตัว Turbo V นะครับ 629,000 บาท ส่วนลด 70,000 บาทนะจะราคาอยู่ที่ 559,000 บาท และตัว Turbo SV อันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่ามากๆนะครับราคาปกติ 679,000 บาท ส่วนลด 70,000 บาทนะครับราคาจะไปเหลืออยู่ที่ 69,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 69,000 บาทนะคุณจะได้เรื่องของออปชันได้เรื่องของระบบฟังก์ชันต่างๆที่ครบครันแล้วแหละนะครับในงบประมาณแบบ 600,000 ต้นๆแบบนี้ หรือถ้าเกิดเอาไปสายสุดเลยนะครับตัว Turbo RS ราคา 740,000 บาท ส่วนลด 70,000 บาท จะไปราคาจบอยู่ที่ 679,000 บาท เพราะฉะนั้นตัว City เนี่ยจะเป็นซีดานหรือแฮชแบ็กถ้าเป็นขุมพลังเทอร์โบนะครับตอนเนี้ยราคาไม่เกิน 700,000 แล้วทีนี้นะครับมาทางฝั่ง eHEV กันบ้างนะเหมือนกันมีทั้งแฮชแบ็กและตัวซีดานนะครับจะมีทั้งหมด 2 เกรดนะครับตัว SV เนี่ย 729,000 บาท ส่วนลด 50,000 บาทนะครับจะอยู่ที่ 679,000 บาท และตัวท็อปตัว eHEV RS นะครับ 799,000 บาทนะส่วนลด 50,000 บาท จะไปจบอยู่ที่ 749,000 บาท คือคันที่ผมรีวิวนั่นเองคุณผู้ชมนี่คือแค่ส่วนลดด้านราคาอย่างเดียวนะก็สรุปสั้นๆเลยว่าตัวเทอร์โบเนี่ยทุกรุ่นย่อยลด 70,000 บาท ตัว eHEV หรือ Hybrid นะฮะลดทุกรุ่นย่อย 50,000 บาท นอกจากส่วนลดราคาแล้วนะครับยังมีข้อเสนอนะสำหรับการเป็นเจ้าของ Honda City และ Honda City Hatchback Turbo ได้ง่ายมากขึ้นเลยนะครับอย่างแรกเลยนะฮะตัวเลือกแรกดอกเบี้ย 0% พร้อมรับ Honda Exclusive Care 5 ปี มูลค่าสูงสุด 69,000 บาทนะครับโดย Honda Exclusive Care เนี่ยคือแคมเปญพิเศษนะสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถยนต์ Honda ใหม่ทุกรุ่นเพื่อเพิ่มเติมความมั่นใจในการใช้ Honda ระยะยาวนั่นเองนะครับประกอบไปด้วย 1 เลยนะฮะฟรีประกันภัยชั้น1นะ2ฟรีแพ็กเกจเช็คระยะค่าแรงค่าอะไหล่ตามตารางการบำรุงรักษา แล้วก็3นะครับฟรีรับประกันอายุการใช้งานแบตเตอรี่ไฮบริดถึง 10 ปีไม่จำกัดระยะทาง อันนี้ในเคสของรถที่เป็นตัวขุมพลัง eHEV นะแล้วก็เฉพาะแบบ 5 ปีจะมี Honda Ultimate Care ขยายเวลารับประกันคุณภาพตัวรถใหม่นะครับแล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนอกสถานที่ 24 ชั่วโมง ซึ่งปกติจะได้ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับแต่ขยายเพิ่มมาอีกเป็น 5 ปีหรือ 140,000 กิโลเมตรนะครับแล้วแต่ว่าอย่างใดถึงก่อนนั่นเอง หรือ 2 นะครับคุณจะเลือกเป็นดอกเบี้ย 0% พร้อม Honda Ultimate Care แล้วก็ส่วนลดเพิ่มเติม 70,000 บาทนะครับหรือ 3 เลยนะประกันภัย 2 ปีพร้อม Honda Ultimate Care และส่วนลดเพิ่มเติมมูลค่า 70,000 บาทนั่นเอง ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับ ทุกข้อเสนอคุณจะได้รับฟรี Honda Ultimate Care หรือการขยายเวลารับประกันคุณภาพตัวรถใหม่นะ แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง อีก 2 ปีหรือ 40,000 กิโลเมตรนะ รวมเป็น 5 ปีหรือ 140,000 กิโลเมตร แล้วแต่ว่าอย่างใดถึงก่อนนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการผ่อนเบาดาวสบายนะครับก็เลือกผ่อนด้วยโปรแกรม Double Smile Plus ค่างวดเริ่มต้นเพียงเดือนละ 3,281 บาทเท่านั้นเองนะ แล้วก็สำหรับตัว Honda City Hatchback Grade S Plus นะ ได้เรื่องของตัวแคมเปญนะ Honda ช่วยผ่อน 7 ปี มูลค่าสูงสุดเลยคือ 104,400 บาทนั่นเอง พาไปดูเรื่อง on top ของตัวเทอร์โบกันแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ on top ฝั่ง eHEV กันบ้างที่ได้ส่วนลด 50,000 บาทแล้วนะครับ Honda City นะครับทั้งฝั่งซีดานและ Hatchback eHEV นะครับก็จะได้ตัวเลือกนะอย่างแรกเลยคือดอกเบี้ย 0% พร้อม Honda Exclusive Care 5 ปี มูลค่าสูงสุด 145,000 บาท เช่นเดียวกันคุณผู้ชม Honda Exclusive Care มีรายละเอียดอย่างนี้นะครับ คือ 1 เลยฟรีประกันภัยชั้น 1 2 นะฮะฟรีแพ็กเกจเช็คระยะค่าแรงค่าอะไหล่ตามตารางบำรุงรักษาแบบ 5 ปีนะครับครอบคลุมไปถึง 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรเลย แล้วแต่ว่าอย่างใดถึงก่อนนะครับ แล้วก็ฟรีรับประกันการใช้งานแบตเตอรี่ไฮบริดถึง 10 ปี ไม่จำกัดระยะทาง อันนี้สบายใจมาก ๆ ในการใช้รถไฮบริดนะแล้วก็เฉพาะแบบ 5 ปีหรือ Honda Ultimate Care นะครับขยายเวลาการรับประกันคุณภาพตัวรถใหม่นะครับ แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเนี่ยซึ่งปกติอย่างที่บอกไปนะครับตอนเทอร์โบเนาะปกติเนี่ย3ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับขยายเป็น 5 ปีนะครับหรือ 140,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับโดย2เนี่ยเหมือนกันเลยคือคุณจะเลือกเป็นดอกเบี้ย 0%พร้อม Honda Ultimate Care ก็ได้ และส่วนลดเพิ่มเติม 50,000 บาทนะหรือ 3 เลือกรับเป็นตัวประกันภัย 2 ปีพร้อม Honda Ultimate Care นะซึ่งส่วนลดก็อย่างที่บอกไปคือ 50,000 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายนิดนึง ทุกข้อเสนอคุณจะได้รับฟรี Honda Ultimate Care นะคือการขยายการรับประกันนะครับเป็น 5 ปีหรือ 140,000 กิโลเมตรแล้วแต่ว่าอย่างใดถึงก่อนนั่นเอง เหมือนกันเลยนะฮะถ้าเป็นตัว HEV เนี่ยลูกค้านะฮะเลือกตัวผ่อนเบาดาวสบายได้นะโดยเลือกตัวโปรแกรม Double Smile Plus นะผ่อนค่างวดเริ่มต้นเพียง 7,130 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ทีนี้เรามาดูเรื่องของแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้ากลุ่ม City กันดีกว่า อันนี้พิเศษมากๆเลยใหม่เลยนะครับสำหรับลูกค้ากลุ่มพิเศษนะครับนักเรียนนักศึกษานะที่มีอายุไม่เกิน 27 ปีเนี่ยนะครับเพียงโชว์บัตรนักเรียนนักศึกษานะหรือบัตรประชาชนเนี่ยที่อายุไม่เกินเนาะให้กับเซลล์หรือที่ปรึกษาทางด้านการขายนะครับคุณรับส่วนลดเพิ่มเติมไปเลย 5,000 บาทโอ้วันนี้ on top นะสำหรับน้องๆที่อยากได้รถนะขับไปมหาลัยแบบเนี้ยเพิ่มอีก 5,000 บาทเลยนะครับหรือถ้าเกิดใช้งานรถ Honda อยู่แล้วนะครับกับ Happy Trade In นะครับสำหรับลูกค้าที่นำรถสันดาปหรือรถไฮบริดหรือรถปลั๊กอินไฮบริดคันเดิมนะครับยี่ห้อ Honda เนี่ยนะฮะมาขายแล้วก็ซื้อใน Honda City นะครับ turn ไปต่อเนี่ยได้ส่วนลดเพิ่มเติมมูลค่าสูงสุด 15,000 บาทไปเลย และที่สำคัญคุณผู้ชม คนที่ใช้รถยนต์ Honda อยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นจักรยานยนต์ Honda นะครับอยากซื้อรถ Honda เพิ่มเติมนะครับกับตัว Honda Royalty นั่นเองนะรับส่วนลดดอกเบี้ย 0.15% ไปเลย แล้วก็สำหรับตัวเจ้าของที่เป็นรถจักรยานยนต์ Honda นะครับรับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 3,000 บาทเพิ่มเติมไปด้วย อันนี้พิเศษมากๆนะสำหรับคนที่ใช้งานจักรยานยนต์ Honda อยู่แล้ว แล้วแบบอยากอัปเกรดไปเฮ้ยอยากใช้รถ Honda บ้างนะคุณได้บัตรเติมน้ำมันมูลค่า 3,000 บาทเพิ่มไปด้วย ทีนี้ผู้ชมสำหรับคนที่แนะนำเพื่อนนะฮะมาใช้รถยนต์ Honda นะคุณได้ทั้งคู่ไม่ต้องแย่งกันนะครับสำหรับคนที่แนะนำเพื่อนนะมาออกรถ Honda ใหม่เนี่ยนะครับคนที่แนะนำนะคุณก็จะได้เรื่องของตัว e-คูปองมูลค่า 3,000 บาท แต่ถ้าเกิดเป็นลูกค้านะครับที่เพื่อนแนะนำมาเนี่ยมาซื้อรถ Honda นะครับคุณได้บัตรเติมน้ำมันมูลค่า 3,000 บาทเพิ่มเติมไปด้วย อีกเคสหนึ่งอันนี้น่าสนใจมากๆสำหรับลูกค้าข้าราชการรัฐวิสาหกิจ หรือกลุ่มลูกค้าอาชีพพิเศษนะครับได้รับดอกเบี้ยพิเศษนะครับอีก 0.10% ไปเลยนะครับจากดอกเบี้ยตามตารางส่งเสริมการขายประจำเดือนนั่นเองนะครับเฉพาะกรณีทำสัญญาเช่าซื้อผ่านบริษัท Honda Leasing ประเทศไทยจำกัดเท่านั้น นะฮะแล้วก็พิเศษมากๆเลยอันนี้สำหรับลูกค้าที่จองรถตั้งแต่ 1 ตุลาคมจนถึง 11 ธันวาคม และรับรถนะฮะไม่เกินสิ้นปีหรือ 31 ธันวาคมศกนี้นะครับรับกระเป๋าล้อลากนะมูลค่า 3,990 บาทไปเลยนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายนิดนึงอันนี้พิเศษอีกมากๆเลยนะคือพิเศษสำหรับงานบริการทุกประเภทนะฮะสำหรับคนที่เป็นลูกค้า Honda แล้วเนาะผ่อนชำระ 0% ได้นานสูงสุด 10 เดือนนะแล้วก็ขั้นต่ำเพียง 3,000 บาทเท่านั้นเองโอ้โหผู้ชมเรียกได้ว่าตอนที่เล่าเรื่องของแคมเปญส่งเสริมการขายเนี่ยหลังจากส่วนลดของตัวรถยนต์ไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นตัวนะครับ on top ของเรื่องดอกเบี้ยส่วนลดพิเศษของคนที่ใช้ Honda อยู่แล้วส่วนลดพิเศษของคนที่ใช้ Honda อยู่แล้วแนะนำเพื่อนมาซื้อหรือส่วนลดพิเศษสำหรับกลุ่มรัฐวิสาหกิจหรือข้าราชการหรือน้องๆนักศึกษาโอ้โหเยอะแยะมากมายนะอย่างที่เล่าไปว่านะตัวเทอร์โบเนี่ยส่วนลดนะ 70,000 บาทเนี่ยอันนี้แค่เบื้องต้นนะตัว HEV ส่วนลด50,000 บาทแค่เบื้องต้นนะครับคุณได้เรื่องของดอกเบี้ยได้เรื่องของความเป็นเขาเรียกเจ้าของ Honda ที่ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะก็เอาเป็นว่าตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมจนถึง 11 ธันวาคมศกนี้และรับรถไม่เกิน 31 ธันวาคมศกนี้ คุณรีบมาจับจอง Honda City ได้ทุกรุ่นทุกขุมพลังเลยนะครับน่าสนใจมากๆหลักๆโดยรวมประมาณนี้นะถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้เสร็จแล้วตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยพี่โค้กผมไปซื้อ Honda City รุ่นนี้รุ่นไหนบ้างได้ส่วนลดอย่างไรบ้างลองมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยว่าคุณได้อะไรบ้างนะก็อยากจะมาเล่าแบบนี้แล้วกันเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเกิดใครกำลังเล็งรถ Honda City อยู่นะผมว่าเป็นเวลาอันดีมากๆที่คุณจะมาจับจองเป็นเจ้าของกันนะครับก็วันนี้มาเล่าประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นการเล่านะฮะเรื่องของแคมเปญความน่าสนใจของรถยนต์รุ่นไหนแบรนด์ไหนฝากกดติดตามนะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ Cokey P ด้วยแล้วกันนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ